และ ที่จะ ไม่ขอบคุณไม่ได้คือหัวใจของเราดวงนี้นะคะหัวใจสีเหลืองดวงนี้ ค่ะ ขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณที่ อยู่ให้พวกเราได้รักขอบคุณที่ยังอดทนยืนอยู่ตรงนี้ให้พวกเราได้มองเห็นได้รักเขาได้ อยู่ข้างๆเขา พวกเราไม่ได้หวังอะไรจริงๆค่ะหวังเดียวที่มีคือหวังดีให้เขาเสมอค่ะ เราไม่ไม่สามารถที่จะตอบได้ว่าเราจะไม่ใช้คำว่าตลอดไป แต่เราจะใช้คำว่า ขอยืนอยู่ข้างๆเขารักเขาให้ดีที่สุดในทุกๆวันค่ะ จะคอยเป็นกำลังใจให้เขาในทุกๆช่วงเวลา จะคอยเป็นกำลังใจให้เขาในทุกๆก้าวเดินในทุกๆการเติบโตขอให้เขาเติบโตขึ้นไปอย่างเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ พวกเรารักเขาด้วยหัวใจจริงๆขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณหัวใจดวงนี้ขอบคุณจริงๆค่ะ รักนะคะรักจริงๆค่ะรักที่สุด
ครับก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณอีกหนึ่งรอบก็แล้วกันนะครับขอบคุณ แม่นะครับขอบคุณทีมแม่ๆทุกๆคนผู้จัดทุกๆท่านนะครับแม่ๆพี่ๆทุกคนนะครับที่รักในในตัวนุกแล้วก็ให้โอกาสใน วงลิสแบนด์นะครับก็ต่อจากนี้หวังว่าจะมีอะไรดีๆมาให้กับทุกคนได้ได้ชื่นชมแล้วก็ได้รอติดตามผลงาน ก็จะตั้งใจครับเดี๋ยวจะทำให้เห็นให้ได้ว่า น้องน้องของพี่ๆคนนี้ก็ทำได้ เหมือนกันในสักวันหนึ่งขอบคุณมากๆครับ
ละคนอิหยังมาเป็นตาฮักโอ้ยเป็นตาแพงมีแฟนละบ่แก้มแดง อ้ายมักเจ้าแฮงฮู้บ่ จึงแม่นผู้งามเนาะปากแดงๆแก้มเป็นตาหยิกแท้เนาะสิรังเกียจบ่คันอ้ายอยากขอเว้านำ อยากเดินจูงมือของ